กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Salt King รายการในความเกลือกันนะครับ และวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า One Piece Legendary กันนะครับ เอาละครับ แล้ววันนี้เราก็จะมามอบรางวัลให้แก่ ผู้ชนะแล้วก็ รองผู้ชนะนะครับ จากกิจกรรมสุขสันต์วันเกิดราชาเกลือนะครับ เอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปรับชมกันเลยครับไปกันเลยครับ Let's go นี่นะครับคนนี้นะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ คุณได้รางวัลนะครับ รางวัลก็คือ ผลแสงนะครับ อันนี้คนที่หนึ่งนะครับที่ชนะนะครับ
Wow.
หมายถึง ผู้ชนะนั่นแหละ รางวัลของผู้ชนะ คนที่หนึ่ง โอเคเอาไปเลยพริกสีเหลืองเผ็ดแน่งานนี้ และต่อไปก็จะเป็นคนนี้นะครับ นี่ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ นี่ โอเคครับ คลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งและกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดกิจกรรมใหม่ๆ และข่าวสารใหม่ๆนะครับ ไปแล้วครับบายครับผมบายครับ